สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็เราจะเจอกันทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะหกโมงครึ่งนะครับเราก็จะมาเจอกันนะวันนี้เป็นรถเก๋งนะ คันนี้นะครับเจ้าของครับเขาบอกว่าสามารถผ่อนกับเขาได้นะครับนะประวัติดีฟรีดาวน์นะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวมาดู สภาพรถกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่าเหมือนเดิมนะ นะถ้าอยากจะดูจังหวัดไหนก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เนาะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาขอกับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ นี่นะครับก็เป็นรถ Ford Fiesta นะครับสีแดงนะวันนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วเนาะเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะเดี๋ยวมาดู ของคันนี้หน่อยนะครับเป็นป้ายจังหวัด ระยองนะครับขอพอหนึ่งสี่หกแปดนี่นะ อ่าเป็นป้ายจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวขอดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะอ่าครับก็ วันจดทะเบียนนะครับวันที่สามสิบกันยาสองห้าสี่สองห้าสี่นะเป็นรถปีสองพันสิบเอ็ดนะครับคันนี้ นี่นะเบนซินนะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะ อ่าเครื่องพันหกนะครับ อืมสีแดงตรงเล่มนะครับนี่นะ อืม สี แดงสดมากนะคันนี้นะครับแม็กซิ่งนะครับ กระจกดีนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมมาดูภายในนะครับ นี่ครับเปิดประตูมาเบาะหนังนะครับ นี่นะ โทนดำนะครับข้างในเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ คันนี้สักหน่อยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะ อ่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะ นี่ครับ กุญแจมาแอร์เย็นเลยนะคันนี้นะ อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ อันนี้ติดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ อ่า ไปดู นะครับก็เครื่องยนต์ของคันนี้นะ อืมก็ ครับนี่เนาะ อืม เครื่องปกติไม่มีปัญหานะคันนี้นะอ่า ก็สำหรับคันนี้นะครับ ราคาที่เขาเปิดไว้นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้นะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะ สำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันก่อนยังไงกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆไปมันจะได้ทันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ